นี่คือภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต Victory of the Winners นะคะก็จะมีนัทมีเรียค่ะ มีชยามิตรชัยมาโชว์เสียงร้องในฐานะแขกรับเชิญบนเวทีนี้ค่ะ
รวมพลแฟนคลับคนรักนักล่าฝันเอาไว้เพียบค่ะสำหรับคอนเสิร์ต Victory of the Winners ของผู้ชนะบนเวที True Academy Fantasia ทั้ง 6 ซีซั่นไม่ว่าจะเป็นวิทย์ ออฟ ตุ้ย นัทศักดาธรนัททิวไพงาม และสาวซ่าซานิค่ะ แต่ใช่ว่าจะมีแค่ก๊วนนักล่าฝันเท่านั้นนะคะ ที่มาสร้างความสนุกบนเวทีคอนเสิร์ตแห่งนี้ เพราะยังได้พระเอกลิเกแห่งยุคชัยยามิตรชัย มาดวลเพลงไม่ธรรมดากับนักร้องลูกทุ่ง Aof AF2 อีกด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอเพราะว่าพวกเขายังส่งการ์ดไปเชิญไม้สาวแสนสวยนัทมีเรีย มาโยกย้ายส่ายสะบัดในเพลงอย่าทำอย่าทำก่อนจะมาทำซึ้งกับหนุ่มนัท AF4 ในเพลงเก็บดาวค่ะ สำหรับคอนเสิร์ต Victory of the Winners ถือเป็นคอนเสิร์ต3มิติครั้งแรกในเมืองไทย ที่นอกจากจะจัดขึ้นเพื่อฉีกรูปแบบใหม่ๆของคอนเสิร์ตในเมืองไทยแล้ว ก็ยังตั้งใจทำเพื่อเอาใจแฟนคลับที่ส่งแรงเชียร์ให้นักล่าฝันเป็นอย่างดีมาตลอด 6 ซีซั่นของการแข่งขันด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราพักก่อนนะคะ กลับมาช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของคอนเสิร์ตวันเกิด